หลีแล้วเนาะ
เอ้า สำบายดีพี่น้อง
มันนำแต่ว่าท่านเรียกว่า
พ่อใหญ่หวังเว้าเรื่องผีกับพ่อใหญ่วันบัดนี้
โอ้ นี่เรื่องจริงนี่ บ่ได้ฮาเด้ เรื่องจริง พ่อใหญ่ ชื่อว่าพ่อใหญ่อ้วนว่าชื่อลาว ลาวเป็นโจรเก่าไหม พ่อใหญ่ ลาวเป็นคนปล้น ลาวเป็นนักเลงเก่า เอาซื่อ คนบ้านโคกกลางปทุมรัฐนั่นน่ะ บัดนี้ เอาซื่อว่ามื้อนั้นลาวผูกคอตายซะ ประมาณ สิประมาณ 30 ปี
นักเลงผูกคอตาย
แม่น ผูกคอตาย
โอ้ย
มันนั่นเกิด มันวิบากกรรมลาวมาฮอดเนาะ บ้านลาวจาก ไอ้บ้านลาวกับป่าผีป่าหลอกมันเป็นของตำบลหนองแคนเด้ มันสิร่วมกันหลายบ้านไปใส่ป่าผีป่าหลอกป่านั่น บ้านลาวสิประมาณจัก 500-600 เมตรนี่แหละ มาฮอดผีป่าหลอก เฒ่าพี่น้องของผมเนี่ยล่ะ เฒ่าพ่อลุงสวนชื่อลาว ลาวเป็นคนบ่ย้านเนี่ย ไปไฮ่ไปนาลาวสิย่างผ่าวัดป่าเลยตลอด ก็กี่หกเป็นตาย้านป่าเนี่ย ลาวมาจากนายามเกี่ยวข้าวเลยว่า เย็นก็ง่ายๆ ซ่องๆ ก็สิประมาณนี้ แล้วคนบ่ย้านเนาะ ย่างลัดป่าผีป่าหลอกมาเลย ทางก็เป็นทางเกวียนนั่นแหละ ลาวว่ามันได้กลิ่นก่อนมาทีแรกอะ ได้กลิ่นหยังมันคือหนูตายคืองูตายอะ
มันเป็นน้ำบัดตับ
แม่น เป็นกลิ่นคืองูตายคือหนูตาย แต่มีแต่ไฟอีโป้เด้ แล้วก็ไฟอีโป้วะ
ขีด พก เยี่ยมบ้าน
มอดลางเทื่อก็
ติดแน่บ่ติดแน่
ย่างนำไปเลย บัดที่นี่เราไปเห็นน้ำย้อยลงวะ น้ำย้อยลงใบตอง
30 กว่าหลัง
ไอ้มันสิเป็นนั่น หลังรูปปั้นพระฤาษี รูปปั้นงู รูปปั้นพระพุทธเจ้า รูปปั้นลิง รูปปั้นลิงถวายฮังเผิ้ง ยุคหลังนั่นพอดีเลย แล้วแย่งเบิ่ง แขนต้นๆ เลย
มันนี่บุญหยัง
บัดนี้เราบ่ย้านแล้ว เราไป เราว่าเราไปอัน
ไอ้ต้นนี่คือตายหลายมื้อแล้ว
ตายแล้ว เราเอาไม้ไปเคลียร์เบิ่ง หันเบิ่ง โอ้ย บักอ้วนตัวนี้พะนะ บักอ้วนบ้านโคกกลางตัว เรากับคน ไอ้ซุมเสียเพิ่นกับคนบ้านโคกกลาง เพิ่นก็เลยฮู้จักกัน โอ้ย บักอ้วนบ้านโคกกลางตัวที่นี่ เขามาแจ้งตำรวจ มาบอกตำรวจอยู่โรงพักบ้านผมล่ะ พากันล่างออกไป อันนี้ผมบ่ได้ไปนำเพิ่นเด้ แต่ว่าซุมอ้ายผมไป เพิ่นมาบอกว่าผมย้าน แต่ผมย้านครับ เพิ่นออกไปบอกเครื่องบ้านหมดแล้ว ทั้งพระทั้งหลวงปู่ ผมไปเบิ่งหมดเลยแม่น ไปเบิ่งหมดเลย ซุมเจ้าหน้าที่บัดนี้นี่ก็ซุมตำรวจไปก็เอาซุมมันสัปเหร่อล่ะไปตัดลง ว่าพ่อใหญ่อ้วนบ้านโคกกลางผูกคอตายว่าซั่น มื้อนั้นลมซาบัดนี้ มื้อรุ่น เอ้ย มื้อคืนนั้นน่ะ คนไป เอ้ย เราไปเห็นศพประมาณ เอาศพลงได้ประมาณ 4 ทุ่ม หลังจากศพแล้วลงแล้วนี่แหละ ตี 1 ตี 2 ลมนี่แบบซ้ำสิพัดเฮียนคนนี้ พึดพึดพึด ก็ยังว่าผู้เฒ่าว่าลมซา สมัยก็ยี่ขันเว้าแนวนี้มันย้าน
ย้าน ย้านแม่น
30 คืนหลังนี่เอา ย้านคือหยังบัดนี้
ตอนเลิกอยู่นี่บ่
แม่ใหญ่เฮียนผมข้างผมเนี่ย เรามีศักดิ์เป็นอัน แม่ใหญ่เราเป็นพี่สาวแม่ใหญ่ผม เราเพิ่นก็เป็นศักดิ์เป็นป้านะ เราเป็นเจ๊กเก่าไหม เสี่ยเขียวไปคนโพนพิสัยนี่ขายของ คนมีเงินแล้วว่า กะบักอันนี้แหละมาปล้นกูตั้งแต่กะกี้ กูยังจำได้คักซะ โจรบักอ้วนนี่แหละ
มันหังเว้าบ่ได้
แม่นบ่แม่น มันบ่มีหลักฐานสมัยกะกี้ คนย้านโจรเด้ คนย้านขี้ขโมย ย้านนักเลงเด้
มันเห็นมา
บ่กล้าไปแจ้งจับ บัดทีนี้ โอ้ย มันตายแล้วติพะนะ
เออ
แล้วว่าแม่ใหญ่อยู่ข้างเฮือนผมเลยเด้ พี่น้องกันเนี่ย ผม มันตายแล้วติสู กะบักนี่ล่ะมาปล้นกูกะกี้ โอ้ย ว่ามันตายซะ ตายซะ ตายซะอีหลีแต่ว่า อันนี้เราก็ไปเที่ยวไปวัดก็ไปทำบุญให้เราได้บัดนี้ เราก็อโหสิกรรมให้เรา ไปเบิ่งยามมื้อเช้า โอ้ย ยามกินข้าวเพิ่นแต่ว่า โอ้ เป็นตาเบิ่งเลย เพราะมันย่อยหลายเติบเลย
เออ มันไกลเนาะ
เออ แต่ว่ามันหน้าหนาวคักกว่านั้นอีก นี่เป็นหน้าหนาว ยามเกี่ยวข้าวพอดี เป็นโจร
โจรแต่ว่าโจรกระจอก
หาปล้น
โจรกระจอก
เพราะว่าเราอัน
ฆ่าจนของตาย
หา มันอันถึงย้านความผิดนำพะนะ เราไปเฮ็ดหลายคดี หลายคดี ลักงัวลักควาย เป็นนักเลงไปอีหยังเนี่ย สำหรับผี ปล้นก็กี่สมัยก็กี่ปล้นนี่ อันผู้เฒ่าเขาผู้เพิ่นมีประสบการณ์ว่าเพิ่นมีทีมกัน 10 กว่าคนนี่ คันสิไปปล้นบ้านใดไปบอกก่อนเนี่ย
แต่ว่า
แม่น
แต่ว่าผีนี่บ่เคยเห็นดอก เคยเห็นแต่ เคยเห็นแต่หลอก
ฮะ
หลอกซื่อๆ หลอกไปใส่เบ็ดไหม เป็นบ่าวน้อยไหม บ่เป็นผีแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ผีฟัง ใส่เบ็ดจังซี่
ผีล้วนๆ เนี่ย
มันดิ้นอยู่เบ็ดไหม แต่ว่าแห่งบ่มีปลา บัดที่แรกไปเสียบเหยื่อหลังนี้ ดิ้นอยู่หลังนั้น มาปลากิน บ่ทันเสียบเหยื่อแล่นไปเบิ่งหลังนั้น
ดิ้นอีก
ดิ้นอยู่ มาดิ้นอยู่หลังนี้ นำมาเว้ย นำมามันดิ้นตรงนี้ บัดนี้ดิ้นคามือเจ้าของ บัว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 อยู่ ว่ามันปลา เฮ้ย ดิ้นเบิดทุกหลัง บัดนี้ เฮ้ย คือเป็นจังซี่จังได๋บ่ ได้ว่า
หลอกมันเถอะ
บัดหลอก ผีหลอก
คือว่าบ่แม่นผีซั่น
แต่ว่าผีหลอกมานี่เลยมาบอกสู่แต่พอฟังว่าหม่องหั้นมันเคยหลอกคนนี่ ผู้หนึ่งก็เห็นมันย่างเข้าโพน มันมีโพนโพนกูหนึ่งตึมอยู่หั่น นั่นล่ะ เคยหลอกตัวบ่นะ หลอกเท่านั้นล่ะ เคยเห็น กันคนตายโหงอยู่บ้านแต่อยากเห็นหมาเห่า เห่า เห่าเป็นตาย้านนี่ หมาเห่าซองมึงมันเป็นเฮียนฝาแล้วคุบเนาะ สมัยตะกี้เนาะ
แม่น
เขียนง่ายๆ เห็นแต่หมาเห่าเป็นทางไปซองมึงหาจีนคนที่เป็นเงาก็บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
เห็นแต่ห้อย เห็นแต่ย่าง เห็นแต่หมาเห่าไป แล้วก็เห่ามาแต่บุญเห่าส่งกันไป แหงบ่เห็นโตมึงนะ กูเห็นโตอันผีหลอกเฮียนมันติดทางเนาะ ซองฝาไล่ ไล่ ไล่ กูเบิ่งเดียวได้ไง
เจ้าคือบ่ลงมาเต้น คือผู้เฒ่าว่าเขาเจ้า
อยากเห็นนะ
เขาเจ้าตะกี้มัน ก้มตัว
มันบ่มีไฟฟ้า มันมีตะเกียง เดี๋ยวได้ไงเขาแน่มึง
เขาเจ้าว่า
เอาไหนน้ำใส่ข่อยกิน ข่อยสิไปมิกเสียงกันเด้อ ฝากข่อยเท่านี้กัน มันดังโป่งๆ แล้ว
ฝากผีไว้อะ
เขาเจ้าว่าฝากวางสิ ฝากไว้จะมี อันอยากเห็นยามมื้อคืน นอนหลับกับเพื่อนมาตั้งแต่เป็นน้อย เสียงหมาเห่าจังซี่ เขาเจ้าให้นอน ให้เฮานอนลงกับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวไปนำขี้ดินแหม
ขี้เถ้าเด้ ขี้เถ้า
ขามันสิเป็น
ขี้เถ้า
ขี้ดินย่างมันนะเพิ่นว่า แต่บ่เคยเห็นดอก
ผีล่ะ เอามาทาเปียกตา ทาเปียกตา มัน แต่ว่ามันสิมีคาถากำกับอยู่ คันอยากเห็นนี่นี่
ว่าให้พี่น้อง
ย่างสวนกันเลยพะนะ
โอ้ย
เอาอีหลี
บ่อยากเห็นดอก
ไผสิเห็น
มันหาเป็นแนวบ่มงคล
เออ
มันเป็นแนวบ่มงคล คันเอาเปียไอ้ขี้เถ้าเผาผีมาทาตาแล้วมัน มันเป็นอัปมงคลก็เลยบ่เป็นตาเฮ็ด
ใครจะมาเฮ็ดไปซื่อ
แม่น คาถาแล้วท่องคาถาใส่แล้วมันสิ
มากินจะดี
เขาเจ้ายาก
ปัจจุบันเราสิไปเอาของดีพี่น้อง
ว่าวันเว้าต่อที่หลัง
มีหม่องพักปรากฏอยู่
ว่ามันจบ
เอาอยู่แถวนี้ก็ได้ดอก กันมาอย่าไป
ใกล้ๆ บ่มันนั่น ป้า มันขึ้นอยู่ในหมอกคักแต่ผมเปียก
มื้อนี้
เปียกแล้ว
ผมลุกออกมาจะว่า โอ้ย น้ำหมอกมันย่อยลงในหั้นมีป้าดเย็นจ่อยๆ
มื้อนี้คือกัน มื้อนี้ก็สิเปียก
แต่วันที่ 22 นี่เขาว่ามันสิหนาวลงอีก เดี๋ยววันที่ 22
ตอนนี้กินบ่ปากบ่เว้าเด้อพี่น้อง เอ้า
กินปุ๊บบ่ย่านเด้
เออ
ย่านได้กินบ่ปาก
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ พ่อกับแม่เอฟซีเพิ่นเอาอันแหนม
บัดนี้
มาฝาก
บัดนี้เซากินคำใหญ่แล้วกล้องมาหา
แม่นบ่ล่ะเฒ่า บ่แม่นอิ่มจักหน่อย
หันละบึกเอาบึกเอา
โลไปมีเสียงนำยายหยุดโล
ลูกบอกเขาไปล่ะ ฮะ บอกเขาไป
บอกเมื่อวานแล้ว
เขาบ่เห็น บ่เห็นกันแต่ปีกายนี่เนาะ เขาหมู่เจ้าเนาะ
แม่นแต่ปีกายนี่ล่ะ
แต่ปีกายล่ะ
30 31
เออ แต่ปีกายล่ะ
ปีกาย 31 จนเมีย 30 31 แม่นบ่
30 แล้ว
เดี๋ยวมื้อหนึ่งสิเว้าเรื่องสวนสยองขวัญอีกพี่น้อง หลายอย่างหลายแนว คันพ้อกันแนวผู้เฒ่าเก่าเนาะ แต่มันบ่ได้บรรยากาศจังซี่เด้ คันเป็นวังเวงโบกเวกวีโวเวกกันสิ ประมาณนี้ มาเว้าให้พี่น้องได้ฟัง เรื่องเก่าเรื่องผู้เฒ่าเว้าความหลังแล้วได้กิบไต่ไฟ เพิ่นไต่ตะเกียงบอกกันผู้เฒ่าเจ้าของเป็นว่าไปนั่งฟังเด้
ดังไฟผิงอะ มีนิทานมาเว้าโลดดอก
เออ
เรื่องนั้นเรื่องนี้
แต่ผู้เฒ่าเพิ่นคือเว้าดี แต่คือเว้าเป็นเรื่องเป็นราวดีแต่ นิทาน พ่อใหญ่เว้านิทานให้หมู่ข่อยฟังแหน่ สิอยากฟังเรื่องหยัง
ผู้หนึ่ง แต่ว่าต้องเป็นเด็กน้อยนี่ผมยังเว้าได้ ผมตั๋วไปเรื่อยๆล่ะ บักเสียขี้คร้านล่ะผมเว้า เด็กน้อยนี่มาเฮ็ดผมเสมอว่ายามแลง
เออ มาฟังนี่
บักชื่อว่าบักเบิดพะนะ ผมเดานี่ คิดกับคิดเว้าตอนนั้นเลยเนี่ย มันมีเสียตัวหนึ่งนี่สูชื่อว่าบักเบิดว่าซั่น
เออ
มันขี้คร้าน ขี้คร้านเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด แต่บ่ไปหาอยู่หากินนอนเฝ้าบ้านค่ำยามแล้วก็เกินขึ้นสิ บาดนี้วะ มื้อหนึ่งมันเหมิดความคิดข้างในมันขี้คร้าน แต่ว่าสิกินหยังละฮอดยามอยากมันอยาก มันก็เลยกัดขาเจ้าของมา
กัดขาเจ้าของกิน
กินขาเจ้าของ ผมก็ไล่ไปเรื่อยๆล่ะ ขาข้างซ้ายข้างขวา แขนหน้าแขนหลัง ขี้โพ
กินไปกินมาเลย
บาดสุดท้ายเหลือแต่หัว มันบ่มีแนวกิน มันเลยหย่ำหัวเจ้าของ ผมว่าเนี่ย บักหนึ่งลุกหนีมา โอ๊ย ตั๋ว ตั๋ว มานะ เอาพ่อใหญ่ห่านี่ ตั๋ว ตั๋ว
จนว่ากินหัวยังไม่เสียดิ
หย่ำหัวเจ้าของเลย มันบ่มีดอกพะนะ บักนั่นก็ได้ หัวแต่พูดที่ว่าพูดตั๋วสูง
อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เด็กเศร้าแล้ว
ไปเอามาเลย